สวัสดีค่ะคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านสวนน้องปูนซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่ในช่วงเก็บความรู้วิทยาศาสตร์ในสวน เย่วันนี้นะคะเราจะพาไปดูเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ต้นไม้ที่เราจะพาทุกคนไปให้เก็บความรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือต้นไมยราบนั่นเอง เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ ต้นไมยราบนะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่ามิโมซาพูดิก้านะคะ หรือชื่อภาษาทางภาษาอังกฤษนะคะว่า sensitive plant หรือว่า sleepy plant ด้วยนะคะ ต้นไมยราบนะคะจะเป็นพืชล้มลุกนะคะ ที่มันจะแผ่ ไปตามพื้นดินเลยนี่แผ่ไปตามพื้นดิน แล้วก็จะชูยอด ขึ้นข้างบนนะคะ ต้นไมยราบเนี่ยไม่ใช่ต้นไม้ปกตินะคะ เพราะว่ามันจะเป็นต้นวัชพืช ถ้าอยากให้มันมีดอกสวยๆก็เอาไว้สักพุ่มสองพุ่มนะคะ ไม่งั้นมันจะแย่งสารอาหารจากต้นไม้เราไปหมดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ตัดทีเนาะ นี่ ต้นไมยราบนะคะ ตัวต้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ ซึ่งต้นไมยราบเนี่ยจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะเห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือการหุบใบเมื่อถูกสัมผัสนั่นเองค่ะ นี่แบบนี้ นี่เห็นไหม แตะแตะเบาๆก็ได้นะคะ เวลาเจอต้นไมยราบเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องโดนหนามเนาะ เราจะได้ไม่ต้องโดนหนามของมัน นี่ ซึ่งต้นไมยราบนะคะ จะมีดอกด้วยเนาะ ดอกเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ ตรงพุ่มๆนั้นก็คือจะเป็นดอกของต้นไมยราบหมดเลยนะคะ ดอกของต้นไมยราบเนี่ยจะเป็นพุ่มๆที่จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นพุ่มๆกลมๆเนาะ นี่ นู่นด้วย ในสวน สวน แบบ สวนป่ายางหรือว่าใครที่ปลูกสวนผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะตัดต้นไมยราบบ้างนะคะ ถ้าจะเก็บเอาไว้ตรงพุ่มที่มีดอกก็เก็บไว้ได้นิดนึงนะคะ ซึ่ง เมื่อกี้นะคะ ก้าน ตัวก้านดอกของต้นไมยราบเนี่ยนะคะ จะยาวแล้วก็ชูขึ้นนะคะ นี่ เห็นไหมเป็น ก้านยาวแล้วก็
สุดท้ายนี้ขอกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ